ที่ภูเก็ตครับ รู้สึกดีมากครับก็ไม่คิดว่าจะ ได้มาเก็บตัวที่นี่ก็รู้สึกดีใจชาวภูเก็ตก็ต้อนรับดีมากครับขอบคุณครับ
ทางภูเก็ตต้อนรับดีมากท่านผู้ว่า และหน่วยงานราชการต่างๆก็ให้ความสำคัญกับนักกีฬาพาราลิมปิกเกมในครั้งนี้ ภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยของคนพิการไทยแล้วก็พี่น้องไทยทุกคนในครั้งนี้คือไปแข่งขันก็ไม่ได้สถิติเพราะว่ามีการบาดเจ็บไป ไปก่อนไปแข่งอยู่แล้วค่ะแล้วก็ ถือว่าทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ขอบคุณพี่น้องคนไทยทุกคนและชาวภูเก็ต ทุกท่านที่ต้อนรับนักกีฬาพาราลิมปิกในครั้งนี้ขอบคุณมากที่ให้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กับนักกีฬาได้ผ่อนคลายเก็บตัวมาก็เครียดอยู่แล้ว พอได้มาถึงตรงนี้ก็คือว่าเราได้ผ่อนคลายเราได้เที่ยววันนี้ก็ไปเที่ยว เที่ยวหมู่บ้านโบราณมาก็ โอเคนะเมืองเขาก็ดูสะอาดดูน่าเที่ยวดูน่าดูน่าอยู่ แล้วก็ไปเที่ยวเซ็นทรัลมา แล้วก็ไป กินวันนี้ไปกินยำอร่อยมาก ยำที่ห้างเซ็นทรัล แล้วก็กินไอศครีมที่วันนี้ โค้ชสั่งมาให้กิน อร่อยมากแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้ค่ะสวยมาก เพราะว่าไม่เพราะไม่เคยมาภูเก็ตเลยอันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยที่มา สวยมากอะแบบมันเป็นแบบว่าบรรยากาศแบบทำให้เราผ่อนคลายได้ให้เราทำให้เราไม่เครียด แล้วก็ ขออีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณพี่น้องชาวภูเก็ต ที่ให้ความสำคัญกับนักกีฬาพาราในครั้งนี้ขอบคุณมากค่ะ